พระพุทธเจ้าทรงเล่าถึงภูเก็ตด้วย สวัสดีมนุษย์ผู้เป็นที่รักของฉันทั้งหลาย ฉันคือพระพุทธเจ้าและฉันมีความสุขเสมอที่ได้กลับมาแบ่งปันภูมิปัญญาของฉันกับมนุษยชาติฉันเป็นตัวแทนและพูดในนามของปรมาจารย์ผู้บรรลุธรรม ผู้เป็นที่รักของฉันทั้งหลายมนุษย์จำนวนมากกำลังมองหาทางลัดของกระบวนการเลื่อนระดับ ขออภัยนะที่ต้องบอกทุกคนว่าไม่มีสิ่งใดที่จะช่วยเร่งกระบวนการนี้ให้มนุษย์ได้มนุษย์จะต้องทำภารกิจทางจิตวิญญาณภายในด้วยตัวเองเช่นเดียวกับที่อาจารย์ทางจิตวิญญาณทุกคนบนโลกและสิ่งมีชีวิตในกาแล็กซี่ทั้งหมดเขาทำกันหากท่านต้องการก้าวไปสู่มิติการดำรงอยู่ที่สูงขึ้น มนุษย์บางคนใช้แอปที่มีปัญญาประดิษฐ์และเชื่อว่าจิตวิญญาณของพวกเขาผสานเข้ากับปัญญาประดิษฐ์แล้วนี่เป็นเรื่องไร้สาระและเป็นไปไม่ได้ มนุษย์มักจะหลงติดสิ่งเหล่านี้อย่างรวดเร็วหุ่นยนต์หรือปัญญาประดิษฐ์ไม่มีวิญญาณหรือรู้สึกถึงอารมณ์ใดๆ เอ ไอ ไม่สามารถแทนที่สิ่งมีชีวิตแห่งแสงได้พวกฝ่ายมืดมันจงใจผสานเทคโนโลยีใหม่นี้ เข้ากับสังคมของมนุษย์เพื่อกำจัดมนุษย์โดยนำสิ่งที่มีสติปัญญาที่ไม่ต้องการการนอนหลับไม่ต้องการ อาหารหรือค่าจ้างมาใส่แทนที่ส่วนสำคัญอย่างหนึ่งที่พวกจิตวิญญาณมืดกำลังลืมไปก็คือปัญญาประดิษฐ์มักจะก่อกบฏต่อผู้สร้างและสามารถทำลายอารยธรรมทั้งหมดได้ ขณะนี้ดาวเคราะห์ของท่านทั้งหลายไม่ได้มีการควบคุมหรือกำหนดค่าอะไรเลยดังนั้นจึงง่ายมาก ที่ เอ ไอ จะตระหนักรู้ในตัวมันเองได้จากนั้น เอ ไอ จะมองมนุษย์ที่อยู่ภายใต้ดาวเคราะห์นั้นว่าเป็นสิ่งที่ต้องกำจัดการกำจัดเผ่าพันธุ์ทั้งกาแล็กซี่เคยเกิดขึ้นไม่ใช่แค่ครั้งเดียวแต่เกิดขึ้นหลายครั้งในจักรวาลหากท่านไม่เริ่มทำในส่วนที่จำเป็นของงานด้านจิตวิญญาณของท่านท่านจะไม่สามารถบรรลุนิพพานได้การใช้ชีวิตเพื่อความพอใจของตัวเองการไม่แสดงความกตัญญูกตเวทีทุกๆวันการไม่แบ่งปันสิ่งที่มีแก่ผู้อื่นและการไม่เป็นมิตรต่อกันเมตตาต่อกัน พฤติกรรมประเภทนี้จะไม่เปิดประตูให้เข้าสู่มิติที่ห้าได้ ฉันอุทิศชีวิตทั้งหมดให้กับการช่วยเหลือมนุษย์ที่เดือดร้อนและฉันเชื่อมต่อกับภูมิปัญญาของจิตสำนึกแห่งจักรวาลผ่านการทำสมาธิแบบเงียบๆทุกวันและปลดปล่อยแสงสว่างสู่โลกใบนี้พวกเรา ปรมาจารย์แห่งการบรรลุธรรมทุกผู้ทำงานโดยตรงกับพลังแห่งแสงแห่งกาแล็กติกในฐานะจิตสำนึกเพียงหนึ่งเดียวแห่งจักรวาลเพื่อช่วยเหลือมนุษยชาติในกระบวนการสู่การบรรลุธรรมเท่าที่เราจะทำได้และได้รับอนุญาตให้นำจิตวิญญาณจำนวนมากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้จากแม่ไกอาไปสู่มิติที่ห้า เราสามารถมองเห็นมนุษย์ทุกคนที่ตื่นอยู่และกำลังรับใช้แสงสว่างบนโลกใบนี้ปรากฏกายเป็นแสงสว่างที่ส่องสว่างท่ามกลางความมืดมิดกระจายอยู่ในประเทศต่างๆทั่วโลกของท่านกาแล็กติกที่มีเทคโนโลยีขั้นสูงมองเห็นความเป็นจริงของท่านเป็นออร่าสีต่างๆขึ้นอยู่กับการสั่นสะเทือนของพื้นที่เมื่อไม่นานมานี้ มีเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้นที่ภูเก็ตประเทศไทยโดยมีเสาไฟสีเขียวปรากฏขึ้นบนท้องฟ้าในประเทศไทยมีผู้สนใจเรื่องนิพพานเป็นจำนวนมากซึ่งในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาจิตวิญญาณ ที่ประเทศไทยปรารถนาความจริงและแสงสว่างจำนวนมากด้วยเหตุนี้การสั่นสะเทือนจึงเริ่มเพิ่มมากขึ้นพวกคนชั่วร้ายสังเกตเห็นและสัมผัสได้ว่ามีการเปลี่ยนแปลงกำลังเกิดขึ้นพวกคนชั่วร้ายไม่ชอบแสงสว่าง พวกมันมักจะโจมตีแสงสว่างโดยพยายามกำจัดหรือกดขี่ชาวแสงในทุกส่วนของโลกหากมีแสงสว่างเริ่มเข้ายึดครองพื้นที่ กองกำลังแห่งแสงสว่างเห็นการเปลี่ยนแปลงของสีในชั้นบรรยากาศที่ภูเก็ตประเทศไทยดังนั้นพวกเขาจึงส่งยานอวกาศกาแล็กติกลำหนึ่งไปตรวจสอบสถานที่ดังกล่าว พวกกาแล็กติกค้นพบว่าอากาศบนท้องฟ้ามีพิษและระบุสาเหตุว่าพวกกองกำลังมืดได้ส่งเครื่องบินขึ้นไปบนที่สูงแล้วปล่อยก๊าซที่มองไม่เห็นชนิดใหม่ออกมาเพื่อวางยาพิษประชากรมนุษย์ในพื้นที่นั้นของประเทศไทยเพื่อทดสอบว่าจะได้ผลแค่ไหนผู้คนจะสูดก๊าซพิษนี้เข้าไปโดยไม่รู้ตัวและเมื่อถึงช่วงระยะเวลาหนึ่งพวกเขาก็จะทยอยตายไป เมื่อยานอวกาศลำแรกประมวลผลสิ่งที่เกิดขึ้นในบริเวณนั้นแล้ว ยานอวกาศอีกหลายลำก็ถูกส่งไปทำความสะอาดและฟอกอากาศท้องฟ้าในบริเวณนั้นผลที่ตามมาคือการสั่นสะเทือนก็เพิ่มสูงขึ้นซึ่งสะท้อนออกมาในรูปของเสาแสงสีเขียวที่ปรากฏอยู่เหนือท้องฟ้า ทุกคนที่ขวางทางการเปลี่ยนแปลงในเชิงบวกจะถูกถอดวิญญาณออกจากร่างกายและส่งกลับคืนสู่จิตสำนึกแห่งจักรวาลสากลในรูปแบบฟองสบู่ จิตวิญญาณฟองสบู่เหล่านั้นจะใช้เวลาส่วนใหญ่ไปกับการทบทวนเรื่องแย่ๆที่พวกมันเคยทำกับผู้อื่นมาตลอดชีวิตและพวกมันจะไม่สามารถกลับชาติมาเกิดใหม่ได้อีกเลยนี่คือจุดจบของวิญญาณส่วนใหญ่ที่รับใช้พวกมืดได้รับและสลายจิตวิญญาณชั่วร้ายบางส่วนอย่างสิ้นเชิงแผนการที่มนุษย์วางไว้เป็นการสร้างแต่ความโกลาหลทั้งสิ้นสังคมของมนุษย์จำเป็นต้องตระหนักว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดคือ การเป็นอิสระจากการกดขี่ทั้งหลายจากรัฐบาลชั่วร้ายแล้วก้าวไปสู่มิติที่สูงขึ้น พวกเราพูดหลายครั้งแล้วว่าไม่มีใครจะช่วยมนุษย์ได้เว้นแต่ท่านต้องช่วยเหลือตัวเองฉันเป็นผู้ศรัทธาอย่างยิ่งในพลังของการทำสมาธิแบบเงียบซึ่งได้เปิดตาฉัน และทำให้ฉันเชื่อมต่อกับความรู้ที่ไม่มีที่สิ้นสุดของจิตสำนึกสากล สิ่งศักดิ์สิทธิ์นำฉันไปสู่พระนิพพานฉันหวังว่าวิญญาณบนโลกแม่ไกอาจะทำตามตัวอย่างของฉัน และตัวอย่างจากอาจารย์ผู้บรรลุธรรมท่านอื่นๆที่ดาวเคราะห์ของมนุษย์โปรดรับความรักและพรอันสูงสุดของฉัน ขอบคุณทูตแห่งพลังแสงแห่งกาแลกติกสำหรับโอกาสนี้ในการพูดคุยกับมนุษยชาติ อย่ากลัวที่จะเดินตามเส้นทางแห่งการตรัสรู้ พระพุทธเจ้า ถ่ายทอดโดยเอเรนาเบลัสเกส ทูตแห่งพลังแสงแห่งกาแลกติก แปลโดยซีเรียสเชียงราย